เอ้ boyfriend มาใกล้ๆสิ เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะเป็น mod ที่น่าสนใจเอามากๆนะครับ นั่นก็คือ mod ที่มีชื่อว่า Friday Night Slashing Mod นะ Slashing มันแปลว่าฟาดฟันไงแล้วแบบใน mod นี้นะฮะมาเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะฮะแต่แอบดูโหดหน่อยนะครับก็สำหรับน้องๆที่ทนดูความน่ากลัว หรือทนดูพวกเลือดไม่ได้นะฮะก็อย่าดู mod นี้นะครับพี่ขอเตือนไว้ก่อนนะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะฮะสำหรับ mod นี้ไม่มี jump scare แต่อย่างใดนะฮะเขาบอกว่ามีเพียงแค่โฟกัสกันที่ beat เพลงเพราะๆกันเลยครับกับตัวละครเก๋ๆแบบมีความโหดหน่อยๆนะคราวนี้นะฮะมาดูกันว่า boyfriend กับ girlfriend จะสามารถหลบหนีจาก Jeff Killing Spree ได้หรือเปล่านะครับเฮ้ยเอาว่ะอย่างเท่ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปทำความรู้จักกับเจ้า Jeff the Killer กันเลยครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ขอกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่พลด้วยนะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่นะครับ อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ นี่ครับทุกคนเห็นไหมตัวละคร Jeff the Killer หน้าตาอย่างโหดเลยนะ โหดไปไหนนะ <laughs> เอ้ยแต่เขาทำดีนะครับ ภาพรวมแบบเจ๋งดีอ่ะ down scroll เรียบร้อย มาเดี๋ยวเราไปเข้าที่ Story Mode กันเลยครับ ไปที่ week สุดท้าย week J นะฮะ นั่นก็คือเจฟนั่นเองนะครับ เอ้ยทุกคนดูดิ มีด่านที่มีชื่อว่า go to sleep ด้วยนะ ประมาณว่าเดี๋ยวจะส่งเข้านอนนะ ในระดับ hard นะครับ มาไหนดูซิว่าจะโหดแค่ไหน มาแล้ว เฮ้ยตัวละครอย่างเก๋เอาจริงๆนะ แต่ก็แอบปนโหดหน่อยนะครับ ประมาณว่าเหมือน boyfriend กับ girlfriend เข้าป่ามาแล้วก็เจอฆาตกรโรคจิตนะ อะไรประมาณนั้นนะ เอ้ยเพลงน่ารัก เอ้ยเพลงเพราะนะเอาจริงๆ เอ้ยเอาอ่ะมาแล้ว ได้อยู่นะได้อยู่เพลงแรกไม่ยากมากนะครับ เอ้ย ถ้าเป็นพี่วิ่งเข้ามาในป่าเจอแบบนี้วิ่งป่าราบแล้วนะ <laughs> แต่ boyfriend นี่มาแรปสู้นะฮะ เอาอะ แต่เพลงเพราะดีนะครับ หน้าตาหลอนๆ ถือสปาร์ต้า จริงๆน้องเขาอาจจะไม่ได้ไปทำร้ายใครนะอาจจะแค่หั่นสเต็กอยู่ <laughs> boyfriend มากวนไงเวลาอาหารใช่เปล่าวะหยอกหยอกหยอก เออเอาอ่ะ เอ้ยเพิ่งเห็นไอคอนอย่างหลอนเลย ไอคอนแทบจะเป็น monster แล้วนะไม่ใช่คนละ เอ้าพลาดไปตอนไหนจำไม่ได้เลย <laughs> มีพลาดไปหนึ่งตัวนะครับ ไอคอนอย่างกับสลาม <laughs> เพลินๆนะ yeah ถือว่าทำเพลงได้ไม่ยากนะฮะเพลงแรกสบายๆนะ warm up warm up ไปเพลงที่2เลย เอ้ยไอคอนตอนที่แบบยังดันไม่สุดก็ <laughs> ตาเหลือบเชียว ตาโตมาก เอ้ยเอาว่ะ เพิ่มจังหวะเร็วขึ้นนะ น่าสนใจน่าสนใจ เฮ้ยเพลงพอนะ อย่าบอกนะคนนี้เป็นฆาตกรที่ daddy ส่งมาเหมือนเดิม <laughs> Boyfriend มาใกล้ๆสิ ชื่อเพลงชื่อว่า Sleeping Tragedy นะฮะ คือเขาเป็นพวกปีศาจแบบเกี่ยวกับนอนหลับอะไรพวกนี้เหรอ ทุกเพลงแล้วก็ชื่อด่านเกี่ยวกับเรื่องหลับๆหมดเลยนะ <laughs> เอ้ยเสียงเพลงหลอนขึ้น จังหวะมันนะพี่ชอบ เอ้ยก็สนุก ได้อยู่ได้อยู่ yeah เอ้ยกดสนุกชอบ หน้าไอคอนเหมือนปลาเลย ตลกอ่ะโอ้โหเดี๋ยวแจ็คโน้ตเยอะขนาดนี้ ต้องมีพลาดบ้างอ่ะนั่นไง เพลงนี้ น่าจะเสียงคีย์บอร์ดดังหน่อยนะครับ <laughs> โอ้โห โอ้ยนึกว่าจะส่งมาแบบนั้น เอ้ยมีเสียงแกร็บด้วยคืออะไรอ่ะ เสียงเปิดถุงเล <laughs> เอ้ยหลอนสุดใจ เอ้ยเอาว่ะ โอ้ยเกือบไม่ทัน เพลงนี้เสียงคีย์บอร์ดจะดังกว่าเพลงอื่นๆหน่อยนะมันรัวเยอะ เอ้ยกดสนุกดี แต่โหดๆแบบนี้เดี๋ยวมอสจะโดนปิดไหมเนี่ย <laughs> บางทีเวลาออกมาโหดๆแบบนี้ชอบแอบโดนปิดนะมอดพวกนี้น่าเสียดายก็จะมีทั้งหมด3เพลงนะฮะสังเกตป่ะชื่อเพลงมันเกี่ยวกับเรื่องการหลับหมดเลยนะอย่างเพลงสุดท้าย Endless Sleep ประมาณว่าแบบการหลับที่แบบไม่มีวันตื่นนะอะไร <laughs> อะไรประมาณนั้น ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะสำหรับ mod vs กับ Jeff the Killer เนื้อเรื่องประมาณว่า boyfriend กับ girlfriend วิ่งเข้าป่ามาแล้วก็มาเจอฆาตกรโรคจิตฆาตกรต่อเนื่องนะ boyfriend กับ girlfriend จะต้องหนีไปให้ได้นะฮะดูฉากหลังตรงนี้ก็เห็นแล้วนะ Jeff the Killer กำลังไล่ฆ่า boyfriend อย่างน่ากลัวเลยนะก็อย่าลืมนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะฮะสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่นะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะบ๊ายบายครับ